นี่นะฮะ อยู่ป่าฮะ อยู่ป่าแล้วก็แบตเตอรี่ใกล้หมดฮะ ผมก็ประยุกต์ใช้ฮะ ต่อวงจรแล้วก็ วงจรนี่เขียนขึ้นเองนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่ เป็นวงจร คล้ายๆ power bank นะฮะ แค่มัน อ่ะ ก็การทำงานก็คล้ายๆ power bank นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าใช้งานได้จริงหรือไม่ นี่นะฮะ นี่ฮะ ผมใช้ ซัมซุง นะฮะ เดี๋ยว อ่า ติดแล้วฮะ แต่ว่าเพื่อนๆคงไม่เห็น <coughs> แล้วก็จะมีวงจร เอ่อ ขยายสัญญาณ แล้วก็ดักจับสัญญาณของ Wi-Fi หรือ บริการ สามจี นะฮะ ผ่านสาย ยู เอส บี ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้ดู ขอบคุณนะ